สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณพ่อกับน้องผ้าไหม นะครับกำลังฝึกทักษะการแยกสี นะครับ เด็กน้อยวัยสองขวบกับสองเดือน อันที่จริงแล้วนะครับ เด็กวัยนี้สามารถแยกสีได้
ไปตามแมว
นะครับ บางทีก็ตั้งแต่หนึ่งขวบกว่าๆนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละ คนนะครับ พ่อกับแม่ ก็หวังให้ลูกทุกคนนั้นมีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดนั่น นะครับ จะได้
โอ้ย
เอาตัวรอดได้ในสังคมนะครับ แต่ก็ต้องมีการฝึกฝนไปเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะน้องผ้าไหมก็อาจจะนะครับ อาจจะช้ากว่าคนอื่นบ้าง หรืออาจจะเร็วคนอื่นบ้างก็ ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวัยขนาดนี้เราสามารถพัฒนาการได้ขึ้นเรื่อยๆ คุณพ่อเองนะครับก็เพิ่งมี ลูกคนแรกนะครับ ก็อาจจะต้อง
หมูไหน
ฝึกฝนแล้วก็ นะครับเรียนรู้สังเกตพฤติกรรมของลูกไปเรื่อยๆนะครับ
ตานอนนอน
สำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายคนที่มีลูกนะครับ ก็
นอนนอนนอน
สามารถให้คำแนะนำชี้แนะได้นะครับ เพราะว่าจะได้นำมาพัฒนาฝึกทักษะน้องผ้าไหมให้เก่ง
นอนนอน
แล้วก็เฉลียวฉลาดเป็นเด็กดีที่มีคุณภาพของคุณพ่อคุณแม่ของสังคมต่อไป นะครับ แต่บางอย่างก็น้องผ้าไหม สวัสดียังลูก สวัสดีแฟนคลับหรือยัง สวัสดีค่ะนะครับ ค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจแล้วก็ทุกท่าน ทุกการชมนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ